สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เล่นเกม
ดีผม diceboy ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Sky Era อีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมาบอกนะที่ฟาร์มนะ ฟาร์มไอเทม ฟาร์มเงินนะฮะ ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ได้ด้วยนะ นะ เรียกว่าสำหรับสายฟรีสายเติมเนี่ยยิ้มแฉ่งกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีนี้นะ ก็มาดูกันพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะครับผมจะบอกวิธีการทำแล้วก็วิธีการตั้งค่าด้วยนะ โอเค เราไปกันเลยนะฮะสำหรับคนที่บอกว่า โอ๊ย quest หมดไม่มีอะไรทำนะ คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับผมว่าเกมนี้เขาเปิดให้คุณลงได้ทั้งวันนะครับสำหรับตัวนี้นะ หุบเขามังกรนะ แบบทีมนะครับผม เนี่ยผมเข้ามาเนี่ย คุณสามารถ drop ของพวกนี้ได้นะผมทุกอย่างเลยมีทั้ง อ่าหินตีบวกนะครับผมเป็นหินกันก็ drop นะ หินกันก็ drop เงินก็ drop นะ กุญแจมังกรก็ drop นะผมสำหรับคนที่แบบ เอ่อเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะว่ากิจกรรมผมอะทำครบไปแล้วนะ เนี่ย รับไปแล้วนะห้าครั้ง นะ แต่ผมก็ยังลงได้อีกนะครับผมลงแบบได้ของด้วยนะ อืม ทำให้ดูเลยนะ นี่ อย่างแรกก็กดสร้างทีมเลยครับผม สำหรับสายโซโล่นะครับผม สำหรับสายโซโล่นี่ ต้องทำแบบนี้นะครับผม เห็นด้วยอัตโนมัติต้องตั้งเป็นไม่มีนะ สำหรับสำหรับนี่แล้วก็ติ๊กตรงที่ระบบช่วยลบด้วยนะครับผมนี่สำหรับสายโซโล่นะ เล่นคนเดียวนะ สร้างไว้เลยปุ๊บ อ่ะทีนี้ก็ไปเลยนะสำหรับคนที่มีทีมก็ auto กับหาเพื่อนนะครับผมหาเพื่อนเข้าทีมสี่คนนะรวมเป็นทีมสี่คนแล้วก็ ทิ้ง bot ไปด้วยกันได้นะครับผมสำหรับผมนี่เป็นสายโซโล่นะสายเพื่อนไม่ครบครับผมอ่ะก็ ไปคนเดียวเลยปุ๊บ ทีนี้ครับผม ต่อไปเราก็ต้องตั้งค่า bot ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนตั้งค่า bot ก่อนนะเข้ามาตรง auto ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด skill ตั้งค่านะ อ่ะแล้วกดติ๊กถูกให้หมดเลยทั้งสาม skill นะครับผม นะตอนแรกมันจะมีแค่สองไงเรามาติ๊กถูก skill นี้ด้วยเป็นสามจะได้ฟาร์มไวเนาะแล้วบันทึกปุ๊บ อ่ะแล้วกด monster ทั้งหมดทิ้งไว้อ่ะแค่นี้เรียบร้อยครับผมเสร็จเรียบร้อยนะ เรียบร้อยแล้วเราก็ปล่อยไว้เลยนะแล้วไปนอนไปทำอะไรก็ได้สำหรับคนทำงงทำงานก็ปล่อยนะทิ้งไว้เลยนะ จบแล้วแค่นี้นะ ได้ของแน่นอนนะสำหรับคนที่แบบลงครบห้ารอบแล้วแต่ก็ทิ้งไว้ก็ได้ของเหมือนเดิมนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ได้นะมันได้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวผมจะ กอไปให้ดูในกันว่าจบแล้วผมจะได้ของอะไรบ้างนะครับผมนะผมจะกอไปเลยด้วยความรวดเร็วนะครับผม อ่ะเนี่ยเห็นไหมทิ้งไว้นะครับผมนี่ตอนนี้ใช้เวลาไปสิบนาทีแล้ว drop ของครับผมเนี่ย drop ของ drop สบู่นะครับผมอันนี้ drop มาแล้วนะ อ่ะอันนี้คือช่วงประมาณกลางๆละ กลางๆของดันละจะจบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนจบดันด้วยนะครับผมว่าได้อะไรบ้างนะโอเค โอเคตอนนี้กำลังจะจบดันแล้วนะครับผมตีบอสแล้ว เรียบร้อยนะครับผม โอเคเราจะได้กล่องใหญ่แล้วนะผมไม่ทำอะไรนะผมปล่อยไว้เฉยนะไม่มีการคลิกเมาส์ไม่มีการกดแดงเส้นนะปล่อยเลยนะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณเก้านาทีแล้วนะ โอเคมีคำนวณแล้วนะกล่องมาแล้วโอเคปล่อยไว้นะ ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยนะ นี่คือสมมติว่าผมปล่อยนอนนะ ไปนอนอ่ะ ปล่อยทิ้งไว้ โอเค ปล่อยไว้นะผม อ่ะ มันจะเปิดเองครับผมอัตโนมัติเลยนะ อ่ะ แล้วก็รออีกสามสิบวิเนี่ยได้ของนะได้ของนะ ได้เหรียญแล้วก็ได้เมื่อกี้ได้อะไรมานะ อันนี้รอบนี้ได้สบู่นะ รอบก่อนผมได้เป็นอ่า ไอเจ้าหินหินที่เอาไว้กันไอเนี่ยอาวุธอะเออ มันแล้วแต่รอบแล้วว่าจะได้ของอะไรแล้วแต่ดวง แต่ว่าหินกันนะ drop แน่ๆนะผมผมได้มาแล้วนะ ผมปล่อยทิ้งไว้เนี่ย หินกันนะ drop จาก drop จากที่นี่แน่นอนนะ ปล่อยบอททิ้งไว้ drop drop แน่นอน มี drop แน่นอนนะ โอเคปึ๊บ แล้วก็นี่ครับผมสิ่งที่ drop นะฮะรอบนี้นะ มีหินตีบวกนะ มีสบู่ มีไอติมแล้วก็มีแพ็คเงินนะสองหมื่นนะ อันนี้เปิดได้สองหมื่นโอเค แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้นะ ประมาณ ยี่สิบ วินะ มันก็จะไปต่อเลยนะ ก็ถ้าใคร attack สูงๆ ก็จะไวกว่านี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเคยมากับเพื่อนเนี่ย มาเป็นคณะหมู่คณะเนี่ย ก็จะทำให้จบไวได้ดันขึ้นนะ จบ จบดันได้ไวขึ้น เออ นะ ถ้าบอทกันเป็นหมู่คณะอะเนาะอ่าโอเคมาแล้วครับผม ตรงนี้ก็ต้องรออีก สี่สิบ กว่าวินะ โอเค พอมันครบ สี่สิบ วินะ ตรงนี้ก็จะ run อีกประมาณ สิบ วินะครับผม ตกประมาณ สิบสาม นาทีได้มั้งต่อรอบสำหรับผมนะ นะเราก็ปล่อยต่อครับผมรอบสองนะ run ไปเรื่อยๆนะผม ตื่นมาค่อยมาดูว่าเราได้อะไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะลองทิ้งรอบสองไว้นะว่ารอบนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะครับผม โอเค โอเคครับผม โอ้โห บอทรอบนี้ใช้เวลาไปประมาณ สิบสอง นาทีเลยนะ โอ้โห นานเหมือนกันเว้ย นะ มันก็ประมาณอยู่นี้ประมาณ สิบ นาทีนะ สิบ นาทีบวกลบนะครับผม ถ้าเกิดตีแรงๆก็น่าจะเร็วกว่านี้เยอะเลยนะ ถ้าตีเบาๆหน่อยก็โอ้โห น่าจะนานกว่านี้ฮะ สำหรับอาชีพที่ตีเบาหรือไม่ก็ คนที่ attack น้อยนะครับผม โอเค เรียบร้อย เรามาดูกันเราได้อะไรนะ ปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวมันเก็บเองนะ ปล่อยไว้ เรียบร้อย เก็บแล้วได้อะไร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  โอ้โห ได้หินอัปเกรดตำแหน่ง เน่าในมาก โอเค รอบนี้ได้เป็นหินอัปเกรดกับสบู่นะครับผม ก็ ก็ไม่เลวนะครับผม <laughs> แล้วแต่ดวงนะครับผม แต่ก็บอทได้เรื่อยๆนะครับผม ข้อดีก็คือบอทได้เรื่อยๆนะ ทิ้งไว้เวลานอนหรือว่าเวลาทำงานไม่ว่างก็บอททิ้งไว้เลยนะครับผม สบายๆนะ เป็นไงนะฮะสำหรับเทคนิคนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมพอก่อน ยังไงก็สำหรับเพื่อนๆนะ ที่เห็นว่าคลิปนี้นั้นมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็ มีสาระดีนะครับผมก็สามารถแชร์ต่อให้เพื่อนดูได้ แล้วก็กด subscribe นะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนะผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมว่าจะมีอะไรเดี๋ยวติดตามชมนะ อย่าลืมกด sub ด้วยนะเว้ยเฮ้ยวันนี้ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ